เอาเพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม เขียนไว้แล้วตั้งท่าไว้แล้วพี่น้อง วันศุกร์ที่ 11 ตุลา 2567 ลาวมีที่มาเลขมีที่มาเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่ 11 ส่วนวันพุธ ที่ผ่านมาคือเมื่อคืนนี้เด้อพี่น้อง ก็คือเมื่อคืนนี้ ของเพิ่นนั่นจับคู่บ่เข่าเลขวิ่งเข่า ตัวร่องเพิ่นไปเน้นหนึ่งพี่มาเข่าตัวร่องคือหาพี่พี่น้อง เข่าตัวร่องหาพี่เพิ่นให้เน้นหนึ่งรองห้าเข่าตัวร่องคือหาเบิ่งเพิ่นจับคู่แหน่พี่น้อง52เราจังไดจังโดดข้าม53มาใส่54 56 57 59เนี่ยกระโดดข้าม โดดข้ามตัวใดมาตัวนั้นรถติ ของเลขมีที่มาอาจารย์บ่จับไล่ให้เนาะ โอ้ย คำละได้อพี่น้องเด้อ คำละกลางคืน แม่นอยู่คำละกลางคืน กินหนกสมกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อกินหมกม่วงแต่ว่าแจ่วหวานกระเจ้าคือยังแซ่บแซ่บพี่น้อง บอนไม่ลูกบ่ แซ่บฮอดบักม่วง เห็นไหมแจ่วสมกระเจ้าไหม สื่ออยู่ซุ่มพอดเมื่อคืนนี่พี่น้อง ตอนนี้แอดก็มาอยู่หาดแย้วพี่เฮีย ย่อยใส่โต๊ะกระเจ้าแล้วเนาะบาดนี้ ตอนนี้อยู่หาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องก็เบิ่ง นี่นะเลี้ยงอุยหุยอยู่เบิ่งเนี่ย แก้วเพิ่นคือเฮ็ดแซ่บแท้นี่แหม่หวานหวาน หวานแซ่บ กินบักม่วงไปนำ บักม่วงมันเหิม มันเลยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กับแก้วก็แซ่บบัดเนี่ย กินไปนำเฮ็ดงานไปนำ ฝากเสร็จไว้ข้างแล้ว วิ่ง บน ล่าง คือได้ตัวเก่าเนาะพี่น้องบ้านนี้5ตัวเก่า5กับ7 5กับ7เพิ่นเน้น5 5กับ7เน้นที่5ส่วนจับคู่ เอา คือได้ตัวเก่าเนาะบาดเนาะ5 2 5 3บ่มักเขาก็ตัดได้พี่น้อง5 3มันออก3 5ไปละ5 4งวดมื้อนึงก็ให้5 4 5 6เลขคือเลขยังมาให้ตัวเก่าอยู่58ทีนี้มาเบิ่งหลัก7เปลี่ยนจาก1มาเป็น7 7 2 7 3 7 4 7 6 9คู่บนล่างไปกลับ9คู่บนล่างไปกลับ มาเบิ่งเลข3ตัวบัดนี้ เลข3ตัว4 5 8 6 7 3เพิ่นก็ให้สองคู่เก่าพี่น้อง เลขสามตัว เลขสามตัวเพิ่นก็ให้สองคู่คู่งวดโอ้ขีดเอา มาเบิ่งที่นี่มาเบิ่งตัวเพิ่นเน้น เพิ่นก็สิเน้นตัวที่เพิ่นจับคู่นี่แหละพี่น้องจับคู่สามตัวนี่แหละ58นี่แหละ58บ่มากก็สิมา3 3ประมาณเด้อพี่น้อง73เน้นให้สองคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักหลักห้าหรือมักหลักเจ็ดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง เลขมีสองหลักหนึ่ง บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องบนล่างไปกลับเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เน้นสองคู่สองหาง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอนะครับเด้อมักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง วันศุกร์ที่11ตุลาคม2567ลาวมีที่มา เพิ่นให้วิ่งหากับ7เด่นหารอง7ส่วนจับคู่นี่ก็52 53 54 56 58 72 73 74 76เพิ่นเน้น85 58แล้วก็73แล้วก็37นี่แหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นให้บนล่างไปกลับ ส่วนเลข3ตัวนี่ก็คือ4 5 4 5 8 6 7 3นะพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม พี่น้องเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง มื้ออื่นนี่แหละ 2 ทุ่มครึ่ง เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้โชคขอให้หมานขอให้รวยขอ ให้หมานรวยรวยเฮงเฮงปังปัง เอาขอให้อยู่ดีมีสุข ตลอดปีตลอดไปอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยรวยเฮงเฮงเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม